หนุ่มคนหนึ่งเขาเชิดชูภรรยามากเขาบอกว่ายอมทนเจ็บกว่า
ครับ
หกชั่วโมง
โอ้โฮ
เพื่อที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าเขามีภรรยาแล้วโอ้โห
อา ครับ
เขาทำอะไรนั้นไปดูพร้อมกันค่ะ เออเนี่ยยกย่องให้เลยนะว่าเป็นสามีแห่งชาติเนี่ยแหละค่ะ
<chuckles>
คุณหนุ่มคนนี้
ครับ
เขาสร้างความฮือฮาค่ะด้วยการสักรูปทะเบียนสมรสบนแขนข้างขวา เพื่อแสดงความรักต่อภรรยาค่ะ ก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามเลยแล้วกัน
โอ้โฮ
คู่สามีภรรยาคู่นี้ก็คือคุณดาราพลอยพันธ์หรือว่าคุณอุ๋มอิ๋ม
โอ้โฮ
กับคุณผู้ชายนะคะ คุณณัฐวัฒน์หรือว่าคุณเก่ง เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณเก่งเนี่ยโชว์รอยสักให้ดูด้วยความภาคภูมิใจเลย
ครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าคบหาดูใจแล้วก็สร้างครอบครัวกับภรรยามานานกว่า สาม ปี
อา
ฤกษ์งามยามดีก็เลยจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรส เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมปี หกสาม
ครับ
แล้วก็มีความคิดอยากจะสักใบทะเบียนสมรสไว้บนร่างกายนี่แหละ
ค่ะ
อยากจะแสดงความรักที่มีกับภรรยา แล้วก็เป็นสัญลักษณ์คือพอเห็นรอยสักปุ๊บ จะได้นึกถึงเรื่องราวความรักของกันและกันเตือนใจเอาไว้วันไหนทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน
เออ ครับ
จะได้ใจเย็นๆลง
อา
แล้วก็ส่วนที่เลือกสักไว้ที่แขนข้างขวา เพราะว่าเป็นอวัยวะที่อยู่ข้างกาย
อืม
มองไปตอนไหนก็เห็น อยากจะย้ำชัดว่ามีภรรยาแล้ว
อ๋อ ก็ตอนแรกจะถามว่าทำไมไม่สักไว้ที่หลัง
ไม่ได้เราต้องประกาศให้โลกรู้พี่แบงค์
อยากโชว์ อ๋อประกาศให้โลกรู้ใช่ไหมครับ
ว่าเรามีภรรยาแล้วรักภรรยามากก็เลยเดินทางไปสักเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ใช้เวลาสัก หก ชั่วโมงค่ะ
ครับ
แล้วก็การลงสีลายเส้นเขาบอกว่าตัวอักษรทุกอย่างเหมือนในทะเบียนสมรสจริง ตอนนี้ประทับใจมากๆ คือรอยสักมันเริ่มชัดเจนดีขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกประมาณ สอง สัปดาห์เนี่ยก็น่าจะสมบูรณ์ แล้วก็วางแผนด้วยนะ
อา
คือคุณภรรยาเนี่ยตั้งท้องอยู่ ก็จะไปสักเพิ่มเป็นรูปหน้าภรรยากับลูกที่กำลังจะคลอดค่ะ
ครับ โอ้โฮ
โอ้โหเนี่ยตัวจริงเลยอะยกย่องเลย
ครับ
คุณอุ๋มอิ่มก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่คุณเก่งบอกว่าจะไปสักคือตัวเองตกใจนะ แล้วก็พอถามเหตุผล สามีก็บอกว่ารักภรรยามากไม่อยากปิดบังใครว่ามีภรรยาแล้ว ที่สำคัญในผลงานออกมาก็สวยเกินคาด ไม่คิดว่าจะมีสามีเนี่ยจะยอมลงทุนไปขนาดนี้ แล้วตอนนี้เพื่อนๆก็เข้ามาชื่นชม ที่สำคัญไปสะกิดสามีไปสักบ้างสิ
อ
<laughs> เดือดร้อนสามีของเพื่อนๆแล้วแหละ
ื ม งานนี้ครับ พ่อบ้านหลายท่านนะ พอถ้าคุณภรรยาได้ดูข่าวนี้นะ
อืม
อาจจะมีหนาวเหมือนกันนะครับ
พ่อบ้านจะใจกล้าหรือเปล่านั่นเอง <laughs>
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ
ค่ะ
ก็หลายคนบอกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นความทุกข์เนี่ยจะทำให้หัวใจทำงานหนัก
อืม
ถ้าเป็นความรักเนี่ยทำให้หัวใจทำงานดีนะฮะคนก็เลยมีความรักมีความสุขแบบนี้นะฮะ
โอ้โหอ่ะ
น้องเอ๋ยนี่ตกลงหัวใจทำงานหนักหรือว่าหัวใจทำงานดีฮะ
ค่ะ แหมทั้งหนักทั้งดีได้ไหม
จัดไปละกันนะครับ ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ